ในฝันในในนิมิตอะค่ะเห็นว่าตอนที่นั่งสมาธิอะเห็นว่าเป็นหน้าองค์ท่านเป็นงูยักษ์สีดำองค์ใหญ่ค่ะจะเป็นองค์ดำแสนสิริจันทราค่ะเป็นพญานาค
อ่าไหนไหนดูรูปเลย อุบลราชธานีใช่ไหม
บนใช่ค่ะวัดวัดป่าภูยอดรวยค่ะ
วัดป่าภูยอดรวย
ใช่ค่ะหนูไป
มีองค์พญานาคชื่อว่า
องค์ดำแสนสิริจันทราค่ะ
องค์ดำ
แสนสิริจันทรา
แสงสิริจันทรา
ค่ะ ก็
ใหญ่เปล่าองค์ท่านอ่ะ
ใหญ่ค่ะใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่มากค่ะ
ไหนไหนชัดชัดอีกทีสิจะได้เอาไป
ก็
บอกคนที่อยู่
ดูใน Google Map ได้นะคะมี <laughs> Google Map ไปพาไปอยู่
เออสวยงามนี่โอ้องค์ท่านใหญ่เลยว่ะ
ใหญ่ค่ะใหญ่มากค่ะ
อ่าอ่าต่อไปแล้วยังไงต่อ
อ่ะ แล้วพอดีหนูเห็นแล้วก็เหมือนแบบน้ำตาไหลค่ะอยู่ดีๆก็น้ำตาไหลค่ะ
ก่อนมาหรือไง
ก็คือตอนเห็นนิมิตเห็นเป็นหน้าท่านองค์ใหญ่เลยค่ะ
ไม่ก่อนเธอมาปฏิบัติเนี่ย
ไม่ค่ะตอนที่นั่งปฏิบัติวันที่สองค่ะ
ออกมาวันที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็นั่งสมาธิค่ะแล้วก็เห็นท่านมาแวบหนึ่งเพราะว่าตอนที่ก่อนที่หนูจะมาหนูเคยไปเที่ยวแล้วก็บอกท่านบอกกล่าวท่านว่าหนูจะมาบวชค่ะก็เลยอยากให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับการบวชของหนูด้วย
อ๋อเธอไปวัดท่านแล้วเธอไปไปอธิษฐานต่อหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อหน้าค่ะ
ว่าหนูจะมาบวชแล้วให้ท่านอนุโมทนาด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วท่านก็มาค่ะหนูคิดว่าท่านมาค่ะแล้วหนูเห็นท่านแล้วก็น้ำตาไหลค่ะ
วันที่สองเหรอของ
วันที่สองค่ะ
ของการปฏิบัติเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ายังไงต่อ
ก็ก็เนี่ยค่ะแล้วก็หนูก็เหมือนนั่งสมาธิแล้วหนูก็เห็นเหมือนเป็นเป็นเป็นทรงผู้ชายแต่เป็นเงาดำๆอะค่ะเดินอยู่หน้าด้านหน้า ด้านหน้าเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วหนูก็พยายามจะถามท่านว่าท่านชื่ออะไรอะค่ะในในนิมิตอะค่ะแต่ท่านก็ไม่ตอบแล้วก็หายไปภาพนั้นก็หายไป
เออ
อืมใช่ค่ะหนูเห็นประมาณนี้คือวันที่วันที่สองที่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 บวชใช่ค่ะตอนที่นั่งสมาธิอะค่ะ
เหรอ วันที่สอง แล้วรู้สึกยังไงรู้สึกว่าแบบมีพลังหรือไง หรือสงบหรือว่าไง
เหมือน รู้สึกสงบนั่งสมาธิมันถึงจุดที่มันสงบค่ะแล้วก็เลยแบบเหมือนได้เห็นท่านแล้วหนูก็รู้สึกว่ายินดีดีใจถ้าเกิดว่าเป็นท่านก็คือดีใจค่ะหลวงพ่อ
อ๋อ เออเออเออ
ค่ะ แล้ว
ปู่ แสนสิริจันทรา
ค่ะ องค์ดำ
แห่งอุบลราชธานีพญานาคราช
ค่ะ ค่ะ
เขาตามเธอมา
ค่ะ
อนุโมทนายินดี
ค่ะ
เออ ก็ ท่านจะส่งสัญญาณอะไรเปล่า
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ยังไม่รู้ว่า
หนูก็ไม่ทราบ
หลวงพ่อเจ้าคะ เมื่อคืน
ยาก <laughs> ไปยาก
เรื่องพญานาคนี่อุบลเนี่ยมีองค์นี้ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า
ใช่ ไม่ ไม่นะคะมีใหญ่มีมี
มีใหญ่กว่านี้อีก
มีใหญ่มีหลายที่เลยค่ะแต่ที่หนูไปอะหนูชอบองค์นี้เพราะว่าหนูเคยไปเจอไปที่คำชะโนดแล้วก็เจอองค์พญานาคสีดำซึ่งหนูไม่เคยเห็น
เออ
หนูก็ชอบรู้สึกชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชอบสีดำ
สีดำแล้วหนูก็แบบไปหาว่าเขาชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เป็นชื่อองค์ดำแสนสิริจันทรามา
อืม เหรอ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ search อินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะแล้วก็เห็นที่ที่ตรงนี้แล้วเราก็เหมือนแบบ
ไป
ปักหมุดไว้แล้วก็แบบถ้ามีโอกาสก็คือจะไปก็คือเนี่ยหนูมีโอกาสได้ทำงานที่ภาคอีสานแล้วหนูก็ไปไปไหว้ท่าน
เอ
แล้วก็หนูก็ไปบอกกล่าวท่านค่ะ